อย่างเราเป็นประตูเราก็มีความสามารถเฉพาะตำแหน่งเรา อย่างกองหลังเขาก็มีหน้าที่ป้องกันประตูแล้วเขาก็เก่งในแบบของเขา ผมว่าทุกคนเนี่ยที่ลงไปเล่นเนี่ยไม่อยากเสียประตูอยู่แล้ว เขาก็ต้องทำเต็มที่ในการป้องกันประตู เราจะไปด่าเขาทำไม การที่เราจะทำให้ใครเล่นฟุตบอลได้ดี หรือว่าเราจะทำให้ใครเนี่ย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีเนี่ยคือการให้กำลังใจกัน ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันที่ซ้อมปกติของทีมเนี่ยผมใช้ชีวิตประจำวันยังไง ผมไปซ้อมเองต่างหากอีกใช่ก็แน่นอนอยู่แล้วทุกวัน ทุกครั้งที่ผมได้ลงเล่นฟุตบอลนะครับ ทุกครั้งที่ซ้อมหรือว่าแข่งเนี่ยผมจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขทุกครั้ง เพราะว่าผมคิดอย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานอย่างมีความสุข มันก็จะทำผลงานออกมาดี
กูแชร์ on the blue share มีเรื่องลับวันนี้จะมาแชร์ เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยได้แชร์ มาดูกันที่นี่ที่เดียวที่กู